ค่ะทุกคนทักทายทักทายแฟนๆก่อนค่ะ
สวัส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แต่ละทีมชื่ออะไรกันบ้างบอกชื่อทีมก่อนค่ะ แล้วก็แนะนำตัวทีละคนเลย
อ่า ฝั่งของเรานะครับหนึ่งสองสาม Lightning Cheetah ผมลูกิชิคาวะครับผม
เอาเบอร์ด้วยเบอร์ด้วย
เออสองสองสองนะครับสองสองสองครับ
ต่อเลยครับ
ต่อเลยครับผม
ครับผมภูวินนะครับ เบอร์แปดแปดนะครับ
เอ้ย
สวัสดีครับ ผมหลุยนะครับ เบอร์อะไรนะยี่สิบสามครับ ไม่รู้ต้องพูดเบอร์ด้วย
สุดยอดครับเบอร์ ยี่สิบแปดครับผม สวัสดีครับพวินครับเบอร์ เก้าสิบหกครับ
อ่ะข้างหลังเสียงดังนิดนึงนะคะ
ดังๆ
เอาเลย
เลย
สวัสดีครับ ผมเจเจนะครับเอาเบอร์อะไร เบอร์ห้าสี่ครับ สวัสดีครับ ผมเจเจนะครับ เบอร์ห้าหกครับ
นุ้ย
นี่
สวัสดีครับ ผมคีนครับเบอร์ สิบแปด ครับ
สวัสดีครับ ผมมาครับเบอร์ ห้าสิบห้า ครับ
ปอนครับเบอร์ สี่ ครับ
Lightning Cheetah วันนี้สมาชิกก็มีเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวทีมเต็มๆมาวันอื่น มาวันจริง
มาวัน
เราขาดใครบ้างของ Lightning Cheetah
จริง ไม่
ไม่รู้ครับเอาหมอจิม
หมอจิม
อ๋อขาดหมอจิม โอเค
เรามากันเยอะนะ ภูมิใจในทีมเรามาก
จำได้ว่าปีที่แล้วเรามากันน้อยมาก
ๆใช่
โอเคครับ สวัสดีครับ พวกเราทีม Shadow Eagle นะครับ ผม JossWayar ครับ เบอร์ เบอร์อะไรว่า แปดสิบสาม ครับ มีหลายเบอร์
สวัสดีครับริวครับ เบอร์ยี่สิบสี่ครับผม สวัสดีครับแอสตันครับ เบอร์ สามสิบ ครับ
สวัสดีครับเตเตอร์นะครับ เบอร์ห้าครับ
สวัสดีครับ อาชีนะครับ เบอร์ ศูนย์เจ็ด ครับ สวัสดีครับ เห็นผมไหมครับ อ๋อครับผมอู๋ครับผมเบอร์ เก้า ครับ
สวัสดีครับ เตโชนะครับ เฮ้ยอ๋อศูนย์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 เบอร์เบอร์ศูนย์ศูนย์ครับผม
พี่ผมเบอร์อะไร
สวัสดีครับ ทีครับ เบอร์ ยี่สิบห้า ครับ
สวัสดีครับกวินครับ เบอร์ตองครับตองเจ็ด
เบอร์ตอง
ตองเจ็ด
ทีม
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เราขาดใครบ้าง
อ๋อ เราขาดเอ่อ
นิว
ทีมชาติครับ เราขาดทีมชาติที่ตอนนี้เขาไม่มาเพราะเขาซ้อมอยู่
อ่า
เขาอยากจะเก็บตัวเอ่อเพราะว่าเขาแข่งมาปีแล้ว ก็คือนีโอไตรนะครับอ่า
แล้วก็บุ๊คค่ะสามคน
แล้วก็นีโอ
แล้วก็เอ่อนีโอแล้วพี่นิวแล้วก็บุ๊ค
อ๋อ มีนีโอ นิวี่ แล้วก็บุ๊กนะครับ
อย่างผลประกอบการปีที่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ประกอบการ
ผลตอบรับเหรอครับ
ประกอบกันเลย
ผลประกอบการ อ๋อเอ่อเราทีม Shadow Eagle แพ้นะครับ
ทำไมเสียงดู
แพ้ไปเยอะไหมคะแพ้ไป
ตอนนั้นเราแพ้กี่แต้ม
จำไม่ได้
จำไม่ได้โอ้ผมจำไม่ได้
ไม่เยอะไม่เยอะ
รื่องเรื่องปี
ใกล้ใกล้กันมากใกล้กันมาก
ปีที่แล้วเป็นเรื่องของปีที่แล้วครับเป็นเรื่องของอดีต
ถูก
เราโฟกัสที่ปัจจุบันดีกว่าเนาะ
ปีนี้ก็แพ้เหมือนกัน
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้วเหรอ
เอาแล้วเอาแล้ว
ปีนี้พร้อมมากครับ เพราะว่าเอ่อเราสะสมตัวผมเองปีที่แล้วไม่มีโอกาสได้เล่นเพราะว่าบาดเจ็บก็เลยปีนี้ก็คิดว่าต้องลงให้ได้ครับต่อให้ข้อเท้าพลิก เข่าเสื่อมกระดูกหลังหักผมก็จะลงเล่นครับ เพื่อเพื่อทุกๆคนเพื่อทีมใช่
มีใครเป็นนักกีฬาไหมฝั่งนู้น
นักกีฬาก็ผมว่าทุกคนนะครับ
เฮ้ย
แล้วถ้าจะถามว่าฝากความหวังไว้ที่ใครได้บ้างจอร์จเลือกมาหนึ่งคนสองคนอ่ะแยกสองคน
ให้สองคน
ก็
อุ๊ยอย่าคิดนานดิ
ไอ้นีโอแน่นอน นีโออยู่แล้ว
อ่า
อ่าแล้วให้เป็นผมแล้วกัน เพราะว่าผมเองไม่ได้เล่นปีที่แล้วผมอยากเล่นมาก
นี่ด้วยนี่ด้วย
ๆเขาบอกสองคนไงอันนี้ทีมคู่หูกันอยู่แล้ว
พอหลังจากซ้อมไปแล้ววันเนี้ยก่อนหน้านี้ซ้อมไปแล้วคิดว่าคนไหนคือเป็นดาวรุ่ง
ดาวรุ่งของทีม Shadow Eagle เหรอครับ
มองไปเลยเนี่ย
ในมุมมองผมนะ
มองเลย
เด็กใหม่คนนี้เลยแอสตัน
เฮ้ย
เพราะว่าผมเนี่ยไป scout น้องมาพอรู้ว่ามีทีมอะไรอยู่บ้างก็เลยเข้าไปดู ไอ จี เฮ้ยแล้วก็เห็นน้องน้องเล่นที่กีเอ่อกีฬาเฟรชชี่ใช่ไหมมีรูปหนึ่งเขียนว่าเฟรชชี่แชมป์โอ้เฮ้ยเป็นแชมป์น้องโอเคแน่ๆเลยว่ะเออก็เดี๋ยวรอดูเพราะว่าน้องเขาบอก
เฟรชชี่คืออะไรเฟรชชี่
ของปีหนึ่งของมหาลัยก็แชมป์อ่ะแค่นั้นคำว่าแชมป์ก็คือผมว่าจบละ
แล้วเป็นแล้วในทีมเราใครน่าเป็นห่วงสุด
ใครน่าเป็นห่วงสุดอะครับ
อ่าดูหน้าเพื่อน
น่าเป็นห่วงสุด
เสนอตัวเลยได้ไหม
ทำไมอะทำไมทำไม
ไม่มีใครน่าห่วงนะ ผมว่าเป็นนีโอนี่แหละครับ
อ่า
เพราะว่าเขาเพราะว่าเขาคาดหวังมาก
อ๋อ
เดี๋ยวผมกลัวว่าจะซ้อมเยอะแล้วจะไปเจ็บอีก อันนี้ก็บอกตัวเองด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วเรากังวลอะไรกับทีมนี้ไหม
กังวลนะครับ
เรากลัวใครในทีมนี้ไหมมีใครที่แบบ
ทุกคนหันมา
อาจจะต่อยกัน
เออ
เจ้าดูเจ้าดูเหมือนแบบ
ไม่ไม่ค่อยนะผมเฉยๆ
เฮ้ย
เพราะว่าผมก็รู้จักหมดแล้วศึกษามาหมดแล้วทำงานบ้านนี้แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนวันนี้แบบเห็นไหมตาดำเนี่ยเพราะว่าดูว่าแต่ละคนเนี่ยสไตล์ play เป็นยังไงบ้างอ่า
จริงปะ
no <laughs> strong shit bro
ครับผม
ตัวเต็งที่แบบว่าจะไปสู้กับนีโอ
อุ้ยตัวเต็งเหรอครับผม เอาจริง ๆ ผมว่าทุกคนอะเก่งหมด ทุกคนอะเต็งหมด ไม่ได้ซ้อมเท่ากันหมด
ใช่
อ่า
เสมอตัว
เสมอตัวเสมอตัวอ่ะแต่เอาจริงๆเอาจริงๆเราเรามีผู้นำทีมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วที่ช่วยเราก็คือคุณมา
ใช่
ครับผมซึ่งเอ่อปีนี้ก็จะแบกเราเหมือนเดิมนะครับผมก็ถ้าแพ้หรือชนะก็โทษทุกคนยกมันมา
ใช่
เพราะว่ามันแบกหลังจากหักอยู่แล้ว
เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี
เอาไม่แต่เอาจริงเอาจริงๆในความเป็นจริงก็คือทุกคนก็คืออยากเล่นอยากมาสนุก แล้วก็คิดว่าปีนี้สตาร์ลิมปิกก็จะสนุกเหมือนเดิมครับผมแล้วก็น่าจะมีอะไรใหม่ ๆ มีเพลงใหม่ ๆ มีเอ่อสิ่งใหม่ ๆ ให้คนดูได้ดูกันระหว่างสองทีมนี้ครับผม
ด้วยความที่ลูกเป็น หัวหน้าใช่ไหมลุกวางกลยุทธ์ในการแข่งยังไงบ้างกับทีมเรานี่ยิ่งใหญ่แล้วนะ
นี่เตรียมมาทั้งคืนเลยนี่พี่ลุกอ่ะ บอกไลน์มาบอกในกลุ่ม
ผมผมค่อนค่อนข้างคาดหวังในตัวเองมากๆคาดหวังในตัวเองมากๆเพราะว่าซ้อมทุกวันซ้อมทุกวันจริงๆที่บ้าน ใช่แล้วก็คาดหวังกับมาร์คคนเดิมดูฟิตนะดูฟิตมาก
ช่วงนี้ออกกำลังกายด้วย
ฟิตมากแล้วก็สองสองสองคนนี้สองสองแปดสองแปดก็คาดหวังมากๆได้ยินว่าซ้อมซ้อมบ่อยซ้อมบ่อย
ซ้อมบ้านเหรอพี่
ซ้อมบาสซ้อมบาส
เฮ้ยเขาจงมาให้ขนาดนี้แล้ว
แปลว่ายืนยันว่าปีนี้เราจะเอาแชมป์
เหมือนเดิม
สองสมัยยากนะผมว่า
นี่
มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
นี่
อย่างด้วยความที่ลุกเป็นหัวหน้าลุกกังวลกับทีมไหนบ้าง
กัง
หลายคนอยู่
กังกังวลสองสองคนนี้ แล้วก็เหมือนถ้ามองไปนี้ แล้วก็มองไปนี้เหมือนฝั่งนี้สูงกว่านิดนึง เยอะเลยแหละ
เฮ้ยมันมันจะมีมันมันเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียก hard over high
อ่า
มันส่วนสูง
มาร์คเทียบขึ้นแต่มาร์คเป็นไงบ้างเราเป็นความหวังของทีมเลยนะเนี่ยของกลุ่มเลยเนี่ยที่กลุ่มไลน์ไม่มี
ผมก็เอ่อช่วงนี้ไม่ได้เล่นบาสครับตีแต่กอล์ฟตีแต่กอล์ฟอย่างเดียวครับแต่ว่าผมตั้งใจไว้แล้วว่าปีนี้ผมมีคนหนึ่งที่ผมจะทำให้เขาขึ้นมาโดดเด่น
เป็นดาว
พี่ชายผมคนนี้
ผมผมเจ็บอยู่นะครับตอนนี้ แต่ว่าทำเต็มที่แน่นอนแต่นี่เรามีน้องใหม่เข้ามาสองคน ก็คือนี่น้องคีนครับพี่
อ่าน้องคิน
พี่
เอ้ยคีนคีนครับ
ก็เฝ้าดูตั้งแต่ตอนปีที่แล้วครับผม
เฝ้าดูเฝ้าดู
แต่ละคนเราก็รู้สึกว่าพี่พี่เก่งกันนั้นเลยเราเลยจะมาแบบช่วยเสริมทัพอะไรอย่างเงี้ยอ่าครับผม
อ่าสำหรับผมก็เล่นบาสอยู่แล้วครับ เล่นทุกวันครับเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้ว
ดี
ครับผมก็เน้น entertain ครับผมสนุกสนาน
คือเอาง่ายๆนะชีต้าไม่ได้อะไรหรอกเน้นเอาข
ครับผม
แล้วฝึกซ้อมเป็นยังไงนะทีมเราอะ
ครับ
ไหนครับหัวหน้าทีม
ในเกมใช่ไหมพี่ที่เราเล่นกัน
สนาม
ำอ๋อ ทู เค เล่นที่เล่นเมื่อคืน ทู เค
ใช่ใช่พี่เมื่อวานที่เราเล่นเป็นแบ็คซ้ายแบ็คขวา
เออเออใช่บอลยังไงพี่ป้า
ว่าอยู่เป็นโปรเมื่อคืน
เรามีกลยุทธ์ที่จะเอาชนะฝั่งนู้นไหมที่คุยกันแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยแหละ
ที่เราคุยในไลน์
มีปะ
ความสามัคคีครับ
ยังไม่มีครับ
ทีมเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากวันนี้จะสร้างกลุ่มแล้วก็
ตั้งไว้
สร้างกลุ่มไว้ครับผมเพราะว่า
ไว้เล่นบาสเหรอ
อ่าเล่นเกมฮะ ตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือไม่ได้ซ้อมแผนอะไรกันไว้เลยครับผมเชื่อว่าสีขาวเนี่ยคือสามัคคีกันอยู่แล้วอ่าแล้วว่าเรามองตาก็รู้ใจกันคิดว่าปีนี้ก็คงลุยๆกันไปแบบนั้นเหมือนกันครับ
คุณให้ความไว้ใจกับคนที่บัตรซองเอาไปเขาจะเอาบัตรมาคืนไหมทุกคนดูพร้อมมากอ่ะ
เขาไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะ
ว่าที่เขาซื้อเขาอาจจะรู้อยู่แล้วครับ
เพราะว่ายังไงคนดูมาดูสนุกแน่นอน เพราะสีขาวถึงอาจจะเล่นไม่เก่งแต่ entertain ทั้งใจครับ
มีอะไรบ้างจอร์จเป็นไงบ้างฝั่งนี้เขาพูดไม่หยุดเลยฝั่งเรายังไงบ้างบอกเขาไป
มีกลัวบ้างไหมมีกลัวบ้างไหม
เออมีกลัวไหม
เออ
ไม่แต่ดูขนาดฝั่งนี้คือ
น้องๆว่าไงบ้าง มีอะไรจะตอบเขาไหม
บอกเขาเลิกเล่นบาสแล้วไปเล่นตลกเถอะครับ
ล้อเล่นล้อเล่น
เราเราเล่นเราเล่น เอายังไงเนี่ย
คือผมว่าสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ GMMTV Starlympics เนี่ยเป็นอีเวนต์ที่คุ้มมาก ๆ เลย บัตรเราโซเอาแล้วเนาะแต่ว่ายังเหลือแบบ live show อยู่ live streaming ซึ่งมันสำคัญมากเพราะว่าปีที่แล้วอ่ะผมมีทั้งแบดมีทั้งบอล ปีนี้เหมือนจะมีพูดได้ไหมเอ่ย มีวิ่งผลัดเออมันไม่ใช่แค่กีฬาบาสเกตบอลอย่างเดียวอะครับ ซึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตอีก รับรองผมว่าคนที่ได้มาดูอะคุ้มแน่ๆ
คุ้ม
เออ
อย่างบัตรออนไลน์ยังเหลือเราอยากจะ present ว่าบาสน่าดูกว่าวิ่งผลัดกับฟุตบอลยังไงบ้าง
บาสนั่นผมคิดว่าปีปีที่แล้วอ่ะคือปีที่แล้วมันปีเหมือนก็เป็นปีแรกของผมนะที่ได้ได้แข่งกีฬาอะไรแบบเนี้ยครับมันทำให้เราเราแบบมีเวลา เรายังไม่ค่อย get ว่ามันจะเป็นอะไรยังไงอ่ะทุกคนก็ตื่นสนามกันพอสมควร ผมว่าปีเนี้ยมันจะทุกคนเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยแพลตฟอร์มมันเป็นอย่างนี้นะเฮ้ยมันมี ในมุมมองของผมนะผมเล่นบาสมาก็ตั้งแต่ high school ครับที่เนี่ยเป็นเอ่อการแข่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับผมนะที่ผมเคยแข่งมา เพราะฉะนั้นเราแบบอยากจะไม่ใช่แค่ว่าอยากชนะอย่างเดียวเราอยากจะ entertain คนดูด้วย ผมว่าปีที่แล้วมันค่อนข้างตึงด้วยการแข่งขันที่มันสูสี แต่ว่าปีเนี้ยเราจะมีอะไรเล็กๆ น้อยๆที่แบบว่า a little trash talk อะไรแบบนี้มากขึ้นครับ แล้วก็ ผมว่าสนุกอ่ะอ่า
ครับ
ให้พูดถึงทีมตัวเองแต่ละคนอะขอสามคำขิงสักหน่อยอ่ะอูก่อนเลยอูสบตาพี่อูมาก่อนเลยลูก
ไม่น่าสบตาเลย
ว่าคาดหวังนะสามคำให้กับทีมตัวเอง
สามคำให้กับทีมตัวเองเหรอครับ
ใช่
โอ้โหยากเลยคราวนี้ตาลอยเลย ไม่ได้คิดมาจากบ้านด้วย
เอออ่ะแล้วสามคำให้ทีมนี้อ่ะอ่ะ
สามคำให้กับทีมนั้นเหรอครับ
อ่อนให้หน่อย เอออ่ะอ่อนให้หน่อย
อ่อนให้หน่อยนะ
ไม่ไม่ไม่ขอร้องเนาะ
เออเราต้องแบบเราแบบจะไปขี่เขามากไม่ได้ไง เราต้องไปขอร้องเขาบ้าง
แต่ผม
ปีที่แล้วเขาแบบนำเราโด่งเลย
ใช่แต่ว่าผมผมมีเหมือนนีโอแอบกระซิบมาในแบบเอ่อในในหัวว่าแบบแพ้ไม่ได้ มันพูดคำนี้ผมจริง
อ่ะคนอื่นๆคนอื่นๆมาอยากฟังเสียงคนอื่นเท่าไหร่อาชีลูก
ครับก็สู้ๆนะ
เอ้ย
เป็นให้กำลังใจ
เอาให้กำลังใจเรา สุดยอดโอเคโอเค
คิดไม่ออกเลยบอกไหม
คิดไม่ออก
สามคำดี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 
อ่ะแอตตันครับ
แพ้แน่
เรา
ๆ
เรา
สองงานสองงานนะ
ไม่ไม่ทีมเราทีมเรา
ภาพแล้วว่าทีมไหนมันอ่ะริว
แพ้กี่แต้มเราเรา
ถามตัวเองทำไมอ่ะ
เราเหมือนกันนะไปทางถามอีกอะ
อ่ะมาเลยครับสามคนข้างหลังครับ
ไหวไหมนะ
นี่
ผมเนี่ยไหวไหมนะ
ต่อเลย
คนเล่นเข้าตัวเองแล้ว
ชนะขาด
นั่นสองค
เฮ้ยชนะขาด
ยอมเถอะครับ
เออ
บอกยอมเถอะครับ
ทุกคนมาตัวเองหมดเลย
มาบอกวันแรกเลย
อ่ะฟังสีขาวบ้างค่ะ
เก่งเรื่องตลก
สี่คำอ๋อสี่คำสิบพยางค์
อ่ะพี่วิน
ตายแน่
ตายแน่
เอาหรือเรา
ๆไม่ใช่ทีมกูเนี่ยแหละคนเล่นเนี่ย
อ่ะอ่ะต่อเลยครับทีมลูก
ครับ
สามคำให้กับทีมนู้น
อ๋อให้คันนู้นใช่ไหม
ผมเลย
ไม่ใช่ให้ตัวเองเหรอครับ
เอา
ให้เขาให้เขา
อะไรวะพี่
ๆ ผมก็เข้าใจเหมือนกันว่าน่าน่าจะแบบแบบบิวตัวเอง สุดท้ายก็เข้าใจว่าตรงขิงเขาเนาะ
ผมเขาเขา
ไม่เป็นไร
เอาร้องหมดเลย
ลุยมีก่อนเหรอคะลุยก่อนเลยค่ะ
ไม่เท่าไหร่
เอ
อ่า
อ่ะ
ยอดไหม
ไปสุดยอด
ผมเหรอเอาเป็นเล่นเอาฮา
น้อย
เล่นเอาฮา
แต่ก็หมายถึงเราอยู่ดีอ่ะ
ได้แค่อกครับ
เฮ้ย
แห้งใหญ่โฟเฮ้ย
หิวอ่ะน้อง
มีใครว่าสี่มีเก็บทีนี้
ตาตาตาผมอ่ะเฮียเช็คบิน
มาเป็นคู่มาเป็นคู่
ได้กินข้าวเหรอ
ไม่รู้คาดหวัง
กินข้าวยังเผื่อหิวไงมันต้องแข่งกีฬากัน
อ๋อ
เป็นห่วง
มาเร็วมา
ไม่พูดเยอะเนี่ย
เอาจริงหน่อย
เฮ้ย
อุ้ยมองพี่เลยนะ เดี๋ยวจัดให้น้อง
โอ้ยพี่ชาย
ผมว่าพี่เอาจริงสุดแล้วอะไรเนี่ย
ฝากฝากแฟนๆหน่อย
ก็
อ่า
ฝากรายการนี้มากๆ
ได้ครับ
สนุกมากๆ
ฝากด้วยนะครับกับเอ่อ GMMTV Starlympics สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตอนนี้บัตรเราโซเอาแล้ว แต่ว่า live stream ยังมีขายอยู่ที่ Thai Ticket Major นะครับ
อืม
อยากให้มาดูกันเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นทีมเอ่อ LightningCheetah หรือว่า ShadowEagle นะครับ ไม่แค่ไม่ใช่แค่แข่งกีฬาบาสก็มีฟุตบอลฟุตซอลฟุตซอลมีวิ่ง แล้วก็มีวิ่งผลัด มีคอนเสิร์ต รับรองว่าทุกคนแบบอิ่มเอมแน่นอนครับ หก ชั่วโมงเต็มๆเลยอู้อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
เจอกันวันที่เท่าไหร่นะ
เจอกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ ที่ Impact ครับผม
เย้ ครับ
ก็เดี๋ยวเรามาดู
ปลุกใจกันนะปลุกใจกันนะ
อ่ะ แต่ละทีมให้คิดวิธีบูมณตอนนี้เลยเพราะว่าวันนั้นวิ่งเขาก็คิดแล้ว
วิ่งเขาทำไงครับ
เขาก็บูมชื่อไงเขาก็คิด
แต่ว่า
อ่ะ
โอเคผม
บัวให้เวลาเร็ว
ผมได้แล้วครับ
แป๊บเดียวอ่ะบอกลูกทีมเลยบอกลูกทีมเลย
ได้แล้วได้แล้ว มา เราวันนี้เผื่อนีโอนิวีแล้วก็บุ๊กด้วยนะครับ Shadow Eagle Shadow Eagle Shadow Eagle Hey
เอาถอยไปน้องถอยไปน้องถอยไปถอยไป
ไอ้ทานั้นมันเล็กใหญ่โตนี่ไป
เออ
เอาเดี๋ยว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 โอเค
ไอเจเจนำไอเจเจนำเลย
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
เล็กใหญ่โฟเล็กใหญ่โฟเล็กใหญ่โฟ
เอ่อฟูดฟูดซับฟูดซับพี่เจเจเจนะครับผมเล็กใหญ่โฟนะครับอย่าลืมนะครับเล็กใหญ่โฟเล็กใหญ่โฟนะครับอย่าลืมนะ
เส้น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 ก๋วยเตี๋ยว
เส้นก๋วยเตี๋ยว
เย็นตาโฟ